วอชิงตันกำลังทดสอบก้าวใหม่ที่จะลดการพึ่งพาจีน สหรัฐกำลังสร้างโรงงานแปรรูปแร่หายากโรงแรกๆในประเทศ กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ลงนามในข้อตกลงมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ กับบริษัท Lynas Rare Earths ของออสเตรเลีย มันเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันของวอชิงตันที่จะตอบโต้การครอบงำจากจีนในห่วงโซ่อุปทานของแร่หายาก แต่แร่หายากนั้นมีความสำคัญต่อการสร้างยุทโธปกรณ์ทางทหารบางอย่าง แร่หายากยังใช้เป็นส่วนประกอบในรถยนต์ไฟฟ้า กังหันลม สายเคเบิลใยแก้วนำแสง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ บริษัทในออสเตรเลียจะส่งแร่หายากที่ขุดและแปรรูปในออสเตรเลียไปให้สหรัฐ จากนั้นแร่เหล่านี้จะเข้าสู่กระบวนการเพื่อใช้งานในเชิงพาณิชย์ มีความกังวลว่าหากไม่มีโรงงานเหล่านี้ สหรัฐอาจถูกตัดขาดจากแร่ที่สำคัญ หากความสัมพันธ์กับจีนแย่ลง ความหวังของข้อตกลงใหม่นี้ ก็คือจีนจะถูกตัดออกจากวงจรการผลิตโดยสิ้นเชิง